วันนี้นะครับเราจะลองมาอ่านโน้ตที่อยู่ในบรรทัด5เส้น ซึ่งถูกกำกับด้วย กุญแจประจำหลักที่เรียกว่ากุญแจซอลนะครับ การจะอ่านโน้ตนะครับ หลักการง่ายๆเหมือนกันทั้งหมดก็คือนะครับ โน้ตที่เราจะอ่านนั้นต้องอยู่ในบรรทัด5เส้นนะครับ และมีกุญแจประจำหลักกำกับอยู่นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราจะกำกับบรรทัด5เส้นนะครับบรรทัด5เส้นเนี้ย ด้วยกุญแจซอลที่เรามาดูบรรทัด5เส้นก่อนนะครับบรรทัด5เส้นสังเกตทุกครั้งว่ามันมี5เส้นจริงๆไหมนะครับ ลองนับดูครับ นับจากเส้นข้างล่างนะครับ นับจากเส้นข้างล่าง 1 2 3 4 และ 5 อันนี้แสดงว่าเรามี5เส้นจริงๆแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาดูว่ากุญแจประจำหลักอยู่ไหน กุญแจประจำหลักอยู่ทางนี้ครับ อันนี้หลายคนอาจจะเรียกมันว่ากุญแจซอลนะครับ จริงๆมันก็คือกุญแจประจำหลักชนิดหนึ่งนั่นเองกุญแจซอลนะครับ กุญแจประจำหลักมีหลายตัวนะครับ มีหลายตัวนะครับ มีกุญแจประจำหลักอยู่หลายตัว แต่ที่นิยมใช้กันแพร่หลายจริงๆบนโลกตอนนี้นะครับ ก็คือกุญแจซอลกับกุญแจฟานะครับ มีกุญแจโดอีกนะครับ แต่ว่าเราอาจจะใช้กันน้อยเขาเรียกอะไร เฉพาะกลุ่มนะครับ ทีนี้ถามว่ากุญแจซอลบอกอะไรเราได้มั่งนะครับ กุญแจซอลบอกให้เรารู้ว่านะครับ ซอลเนี่ยกุญแจซอลก็คือบอกให้รู้ว่าเสียงซอลเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วทีนี้ถามว่าแล้วเสียงซอลอยู่ตรงไหน เสียงซอลก็อยู่ตรงหัวกุญแจครับ หัวกุญแจอยู่ไหนครับ หัวกุญแจอยู่ตรงนี้ครับ หัวกุญแจตรงนี้หมายความว่าไง หัวของกุญแจซอลอยู่เส้นที่2นะครับ ดังนั้นเส้นที่2ตลอดเนี่ยยาวไปเลยนะครับ คือเสียงซอลนะครับ ดังนั้นโน้ตที่ทับเส้นที่2เนี่ย ก็คือโน้ตที่อ่านออกเสียงว่าซอลเช่นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เพราะทับเส้นที่2อยู่นะครับ โน้ตตัวนี้คือเสียงซอลแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูขนาดโน้ตที่เหมาะสมนะครับ โน้ตเนี่ยนะครับจะมีขนาดเท่ากับ ระยะห่างของช่อง นะครับ ของช่องมันเองนะครับ สังเกตนะครับ นะครับ จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้และจะไม่เล็กไปกว่านี้นะครับ มันจะไม่เหมาะสมนะครับ ดังนั้นโน้ตเนี่ยจะใหญ่เท่ากับช่องตรงนี้นะครับ ทราบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเติมไปนะครับ ทีนี้โน้ตตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เราจะอ่านออกเสียงมันว่าซอล เพราะว่าอะไร เพราะมันทับอยู่เส้นเดียวกับหัวกุญแจซอลนะครับ ทีนี้ ถ้าโน้ตไม่ได้อยู่ตรงนี้ล่ะ โน้ตอยู่ด้านบนไปเสียงจะเป็นไงครับ สูงกว่าซอล แต่ถ้าโน้ตอยู่ด้านล่างเป็นไงครับ เสียงก็จะต่ำกว่าซอลนะครับ ทีนี้ถามว่าทำยังไงนะครับ เช่นยกตัวอย่างโน้ตตัวนี้ อ่ะโอเค โน้ตตัวนี้นะครับโน้ตตัวนี้เป็นเสียงอะไรนะครับ วิธีการทำที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการเริ่มนับจากหัวกุญแจนั่นเองนะครับเพราะตัวนี้เป็นกุญแจซอนเสียงที่ทับหัวกุญแจก็คือเสียงซอนนะครับทีนี้ เสียงที่สูงขึ้น นับต่อเข้าใจคำว่านับต่อไหมครับโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดอันนี้คือนับต่อนะครับดังนั้นโน้ตกรณีนี้เรานับต่อครับนับจากเส้นที่2ครับถ้าทับเส้นเป็น อย่างนี้นะครับลืมบอกไปนิดนึง โน้ตเนี่ยนะครับเวลาจะนับทับเส้นระหว่างเส้นทับเส้นระหว่างเส้นทับเส้นระหว่างเส้นหรือจะเป็นทับเส้นบนเส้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 นถ้านับมาข้างล่างจะเป็นทับเส้นข้างล่างเส้นทับเส้นข้างล่างเส้นก็ได้นะครับแล้วแต่อ่ะอย่านับข้ามนะครับค่อยๆนับไม่ต้องรีบนะครับอย่างตัวเนี้ยเส้นที่2เนี่ยเป็นเสียงซอนนะครับ ซอน ขึ้นไปอยู่บนเสียงซอนก็เป็นลา ขึ้นไปอีกเป็น ทีขึ้นไปอีกเป็นโด ขึ้นไปอีกเป็นเล ขึ้นไปอีกเป็นมีและขึ้นไปทับเส้นเป็นฟาดังนั้นโน้ตตัวนี้ก็คือเสียงฟานั่นเองครับ เห็นไหมครับนับไปเรื่อยๆไม่ยากนะครับ ทีนี้เรามาดูใหม่สมมุติว่าโน้ตอยู่ทับเส้นด้านล่างนี้บ้าง เมื่อกี้เรานับต่อ หมายความว่าไงครับเสียงมันสูงกว่านับต่อทีนี้โน้ตตัวนี้ครับอยู่ข้างล่างหัวกุญแจซอนเป็นไงเสียงต่ำกว่านะครับเสียงต่ำกว่าหมายความว่าไงหมายความว่าเรานับต่อไม่ได้แล้วถ้าเรานับซอนลาทีโดแสดงเสียงสูงต้องนับกลับครับ ซอนนะครับทับเส้นเป็นตัวนี้เป็นตัวอะไรนับเส้นเป็นซอนนะครับซอนถามว่าใช่ยังนะครับลงอยู่ข้างล่างเส้นเป็น ฟา ยังไม่ถึงลงมาอีกเป็นมีดังนั้นโน้ตตัวนี้คือตัว มีนะครับนับขึ้นและนับลงเท่านั้นเองนะครับไม่ยากนะครับแล้วสำหรับโน้ตในกรณีที่ มีเขาเรียกอะไรมีเส้นน้อยล่ะก็แค่นับต่อไปครับ นะครับโน้ตที่มีเส้นน้อยก็แค่นับต่อไปจนกว่าจะไปถึงมันนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวนี้ โอเคตัวนี้แล้วกันสังเกตนะครับเส้นน้อย จะเป็นเส้นที่ยาวเฉพาะโน้ตตัวนั้นนะครับไม่ยาวเผื่อแผ่ไปที่โน้ตตัวอื่นอย่างตัวเนี้ยยาวแค่นี้ถ้าโน้ตตัวอื่นจะใช้เส้นน้อยก็ขีดเอาใหม่นะครับไม่ใช้เส้นร่วมกันนะครับ แล้วก็จะ เวลาเขียนขีดเส้นน้อยก่อนอย่าเขียนโน้ตก่อนมันจะผิดนะครับและสังเกตตรงนี้ครับ ช่องว่างตรงนี้ จะเท่ากับตรงนี้เดะเลยครับระยะจะเท่าเดิมเป็นล็อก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 ไปไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเส้นน้อยกูทำเส้นเล็กๆตามมาด้วยไม่ใช่นะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้จะอ่านว่าไงนะครับ เริ่มต้นจากวิธีการอ่านก็คือตัวนี้โน้ตอยู่สูงกว่านะครับดังนั้นเรานับต่อจากซอนนะครับอย่าลืมนะครับกุญแจซอนนับต่อจากซอนนะครับทีนี้ถามว่านับไงนับเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ทับเส้นเป็นซอนขึ้นไปอยู่บนเส้นเป็น ลา ขึ้นอยู่ทับเส้นอีกที ระหว่างเส้นอีกตรงนี้เป็นโด ขึ้นมาอีกเป็น เล มี ฟา ซอน ทับเส้นเป็นลา และขึ้นไปอยู่เหนือเส้นเป็นที ดังนั้นโน้ตตัวนี้คือตัวทีนะครับ ไม่ยากนะครับ ในกรณีกลับกันครับ เราลงมาด้านล่างบ้าง สมมุติเป็นโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้แล้วกัน นะครับ เมื่อกี้เรานับต่อ อันนี้เราต้องนับถอยหลังนะครับ ใครที่นับถอยหลังไม่ได้ เขียนเลยครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโอเค เดี๋ยวเรายกตัวอย่างตัวนี้ก่อนนะครับ ซอนนะครับ เราเริ่มนับจากซอนครับเป็นกุญแจซอน นับจากเส้นที่2นะครับ ถามว่านับไงครับ นับลงนะครับ ซอน นับลงเป็นฟา มี เล โด ที ลา ดังนั้นโน้ตตัวนี้คือตัว ลา นะครับ อ่านไม่ยากนะครับ แค่นับขึ้นกับนับลง อย่านับข้ามเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากครับ มีเท่านี้ครับ วิธีการนับนะครับ ขอบคุณมาก